สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี หลังจากที่มีการโชว์ตัวนะครับ Yamaha E01 รถมอเตอร์ไซค์พลังงานไฟฟ้า 100% คันแรกของทางค่าย ไปเมื่อเร็วๆนี้ มันก็ได้สร้างกระแสความสนใจเป็นอย่างมาก และก็ทางจูลักเซนดี้ดีไซน์ครับ เจ้าเก่าเจ้าเดิมก็ได้ทำการออกแบบภาพ render จำลองของว่าที่ All New Yamaha NMAX โฉมใหม่นะครับ ที่ว่าอาจจะได้รับแรงบันดาลใจในการออกแบบมาจากรุ่น E01 นั่นเองแหละครับ ซึ่งมันก็อาจจะกลายเป็นต้นแบบของ All New NMAX โฉมใหม่ก็เป็นได้หรือเปล่านะครับในอนาคต สำหรับมิติตัวรถของทั้ง Yamaha E01 และก็ Yamaha NMAX นั้นก็เรียกได้ว่ามันมีความใกล้เคียงกันเอามากๆ และทางผู้ออกแบบภาพ render จำลองนั้นนะครับ ก็ได้มีการวิเคราะห์ว่าในอนาคตหากทาง Yamaha เองจะมีการปรับโฉมใหม่ให้กับ NMAX ก็อาจจะนะครับต้องเน้นว่าอาจจะมีการนำเอาดีไซน์ของ E01 มาใช้ โดยจะมีชุด fairing ด้านหน้าที่ใหญ่โตมากขึ้น และมีการติดตั้งไฟส่องสว่างด้านหน้าแบบ 2 ดวงย่อยนะครับ ที่หลบอยู่ใต้หน้ากาก คล้ายๆกับไฟหน้าของ YZF R1 นั่นเองทำให้มันมีความทันสมัย และก็ดูเป็นรถสปอร์ตสกูตเตอร์มากขึ้น โดยภาพรวมในการออกแบบภาพ render จำลองครั้งนี้นะครับ มันทำให้ All New Yamaha NMAX ในจินตนาการจำลองคันนี้นะครับ ดูเป็นรถโมเดิร์นสกูตเตอร์แห่งอนาคตอย่างเต็มตัว ซึ่งนอกจากมันจะมีความสปอร์ตอย่างที่บอกไปแล้ว มันยังเพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถด้วยนะครับ เรียกได้ว่าหากสมมุติว่าทาง Yamaha จะนำเอาดีไซน์ของเจ้า E01 มาใช้กับ All New NMAX กันจริงๆ ก็น่าสนใจเอามากๆเลยทีเดียวครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ย้ำอีกครั้งว่านี่เป็นเพียงการคาดการณ์ของทางผู้ออกแบบเท่านั้น เรายังไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้ว All New NMAX เนี่ยจะออกมาเป็นอย่างไรกันแน่ และที่สำคัญก็คือจะต้องมารอติดตามกันไปยาวๆครับ อย่างน้อยๆอีก 2-3 ปี เราถึงน่าจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของ NMAX โฉมใหม่นั่นเอง สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี